เออ แล้วก็ไปปาดไอ้เกสรให้
ปาดเกสรออกบ่
เออ
ไม่มีมีด
มีดโซ่เลยได้สิ เอาเหียโจกเหียโจกเลย
เดี๋ยวจะปาดออกหลายทีละ
เออ
เอา
เอา
เออซ้ำนั่นละ
โอ้นั่นจับโอ้กูเอามีดแมงเลยเขาแห้งมีดห่านี่แมงเอ้ยบาดมือกูสับ
มา โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
หัวน้ำสวยๆครับ ตัวอ่อนพอได้ครับ
เราจะปาดเอาหน่อยๆนะครับ เราจะไม่เอาหมด
นี่คือปาด
เราจะไม่เอาหมดนะ
ฮะ
ฮะ
อันใดคือปาด
นี่แหละกำลังปาดนี่เลย
<laughs>
เอา
เออ มา
แล้วให้ฉันขึ้นมาทำไม
อ๋อก็จะตัดหัวหน้าใหม่อันนั้นมันใหญ่
หัวน้ำดิ
ก็เราจะปาดเอาไม่หมดนะครับ เฮ้ยปาดตีนมัน
นี่เพิ่นก็แมงเขาแมงไซตีน โอ้หูเนา10 บวก
10 บวกอีกแล้ว <laughs> อุ้ยตาเอาทุ่งออกก่อนเถอะ
เป็นยัง
อุ้ยแม่มันหลายวะ
ทำไมมา
เอาซ้ำตั้งสันละบด
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ดีเด็ด
อย่าให้ตกเด้อเว้ย มีดกะลั่นทดเนาะ เอ้าเผิงจนว่าเงินซื้อมีดก็บ่มีนี่
มันตัดมันหายมันตกหาย
มันตกหายวะ
พี่พี่พี่มีใคร
เอาถุงหุ่นเลยถุงหุ่น เฮ้ยถุงหัวบัว
โอ้ย
เอาหอยมันกินไหม
เอา
โอ้เธอหวานเจี๊ยบโอ
เดี๋ยวนะโซ่เบิ้งโซ่เบิ้ง
้ยยอด โอ้เธอหวานเจี๊ยบเอาถุงมาสอนนะ
เบิ้งสิเบิ้ง
ฮะ
หวานหวานหวาน กันนะ
โอ้ยเนาะ
แซ่บแซ่บ
ฮะ
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวก่อน
ไป
เฮ้ย
ร้อน เอา
มาพี่น้องโอ้ยเบิ้ง
สูงไงครับ
เบิ้งพี่น้องโอ้ยน้ำหวานครับผม
ตัวนี้ประมาณ50 ทอยนะครับ
โอ้ ไปก่อน โอ้เดี๋ยว
สูงไงครับพี่น้อง
เอาเหลือไว้นะครับนี่เอาเบานะครับตัว
ไอ้มึงก็ตอบกูดิจะโตตอบตะกู
ทิ้งไว้ครับผม
<laughs>
มาขออนุญาต ของกันครับผม โอ้ยหวานเจี๊ยบพี่น้อง